ซาลิบาเตือนคู่แข่งเรื่องโยเคอเรสหลังเคยเจอมากับตัว วิลเลียม ซาลิบา ปราการหลังของอาร์เซนอลฝากคำเตือนถึงบรรดาทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเตรียมเจองานยากหลังจากแนวรุกปืนใหญ่ได้ตัววิกเตอร์โยเคอเรสเพราะตัวเองเคยเจอประสบการณ์ตรงมาแล้วตอนดวลสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อฤดูกาลก่อน อาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงมูลค่า 64 ล้านปอนด์คว้าตัวกองหน้าทีมชาติสวีเดนมาจบปัญหาการขาดศูนย์หน้าตัวเป้า หลังจากกองเชียร์เดอะกันเนอร์ต้องลุ้นยืดเยื้อมาพักใหญ่ โดยผลงานทิ้งทวนกับลิสบอนเมื่อซีซั่นที่แล้วกดไป 52 ประตูใน 54 เกม ซาลิบาเคยประกบโยเคอเรสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้ว ก่อนจะมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในครั้งนี้ เราตระหนักดีว่าเขาอันตรายขนาดไหนตอนดวลกันในแชมเปี้ยนลีก เวลาคุณเจอกับศูนย์หน้าจอมถล่มประตู ยิ่งต้องมีสมาธิในการเล่นมากขึ้นเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้เขามาอยู่ในทีมเรา มันจึงเป็นเรื่องดีที่จากนี้ไปจะมีนักเตะคุณภาพมาช่วยเรื่องการจบสกอร์ ผมดีใจตอนรู้ข่าวทีมคว้าตัวโยเคอเรสสำเร็จ และเชื่อว่าเขาจะช่วยเราเดินหน้าเก็บชัยชนะและลุ้นแชมป์ทุกรายการที่ลงแข่ง